จ้าคลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อหาปลามาแล้วยายก็สิเฮ็ดปลาแดกเด้อจ้าให้
ตาสิแวะเฮ็ดปลาแดกพี่น้องกำลังสิแวะ
พี่น้องเบิ่ง
สวัสดีครับ
นี่เด้อจ้าเด้อนี่นี่หามาไว้มื้อเช้าสิแวะเฮ็ดปลาแดกนี่เฮ็ดปลาแดกปลาเข็งเด้อจ้านี่ยายก็สิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อทำปลาแดกทำปลาร้าเขาทำจังได
เฮ็ดบ่ได้มักคือหมู่เพิ่นดอกพี่น้อง
<laughs> ตัวหมักตัวหมักยายก็หมักไว้แล้ว
คน มักไว้แล้วคนเกลือเขาเรียกเอาข้ามมาใส่เรียบร้อยเลยพี่น้อง
อืมแล้วก็
แต่อีกจังข้าวหนึง
ยายอืมยายเฮ็ดให้เบิ่ง
แวะแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย
<laughs>
ป้าก็ดี
อืมทั้งในที่ต่างประเทศก็เบิ่งยายแหน่เด้อแฟนคลับใหม่หรือแฟนคลับเก่าเด้อจ้าเด้อได้ยายก็สิเฮ็ดให้หาปูหาปลาก็สิมาเฮ็ดให้เบิ่งไปเรื่อยๆเลยชีวิตไม่สิ้นเฮาต้องดิ้นหาทำมาหากินไปซั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะหาปูหาปลาไปซั่นแหละ
จ้า
จ้า <laughs> หามาแล้วก็หาใบเฮ็ดปลาแดกน้ำทอดน้ำหมกน้ำอืมเด้อพี่น้องเด้อเอาบัดนี้ยายสิเฮ็ดซอยกันกับตาทองยายสิเบิ่งให้เบิ่งเป็นขั้นตอนขั้นตอนสวัสดีจ้ายายสิมาแวะป้าซอยตาทองเด้อยายสิเฮ็ดปลาแดกยายสิเฮ็ดปลาแดกปลาแดกหรือปลาร้าเฮ็ดกินเองบ่ต้องซื้อเนาะพี่น้องเนาะยายเฮ็ดนั่นมีคนติดใจแซวยายเฮ็ดแซ่บเพิ่นว่าใส่ตำส้มก็แซ่บใส่หยังก็แซ่บเพิ่นว่ายายก็เลยสิเฮ็ดเฮ็ดผักไปสภาแฟนคลับเด้อจ้าเด้อ <laughs> แฟนคลับอยู่ส้นในเราเนาะ <laughs> อืมอยู่อำเภอสองพี่น้องเด้อจ้าเด้อเพิ่นซื้อคู่วรรณรัตน์เด้อจ้าเด้อนี่สิผากเพิ่นเพิ่นสิมา
ส่วนตัว เอ้ยบ่บ่
ว้าวเพิ่นสิเพิ่นสิมากฐิน
บ่
นะ
นะ
เออ <laughs> เพิ่นสิมากฐินในบ้านยายวันที่สิบห้าเด้อจ้าเด้อมาวันที่สิบสองสิบสองสิบสามเออมาสิบสองสิบสาม โอ้เนี่ยมาสิบสามถึงสิบสี่สิบห้าเพิ่นถอดได้จ้ะมือเพิ่นโทเพิ่นถอดได้จ้ะนี่เพิ่นสิมาเฮ็ดผักเพิ่น เด้อจ้าเด้อเอามาเอาเด้อแฟนคลับของคนใดสิมาก็มาเอาในยาย
<laughs> ยายเฮ็ดหลายๆ บัดมาแล้วบ่มีให้เด้
บ่มีให้ก็ซื้อเอาซื้อเอาซื้อเอาปลาแดกอืมตัว เอาพี่น้องเนาะนี่ตัวนี้ยายสิเฮ็ด หากินเร็วบ่ได้เด้อจ้าเด้อ สามสี่เดือนหรือเป็นปีก็ได้
ได้อยู่พี่น้องไปหมกไผ่
เนี่ย คันหมกไผ่เด้อจ้าเด้อ เฮ็ดสุก
เอ้ยเขาไม่ละน้องมือ
เอามาสิเถอะ
บ่ติด ติดมันยาว ลำบากหันโตมันอยู่บ่
ยายไว้แล้วแล้วยายกะ มีคนเกลือด้วยจ้านี่ คนเกลือทำปลาแดกด้วยจ้าเด้อ ทำปลาแดกตัวนี้ยายมักไว้แล้วยายกะสิคน ใส่ ใส่ห้ำด้วยจ้าเด้อ เก็บไว้ถ้าผักครัวนรัต กับ เพื่อนเพื่อนเพิ่นสิเฮ็ดกฐินมาด้วยจ้าเด้อ ครูแตนหรือครูดุลเด้อจ้าเด้อเพิ่นกฐินมาบ้านหัวหน้า เพิ่นกินง่ายๆกินปลาแดกอืมเพิ่นอยู่ศรีราชา เด้อจ้าคนเพิ่นจัดมาอยู่ศรีราชา เพื่อนอันนี้พร้อมญาติพร้อมพี่น้องเพิ่นเด้อจ้า
ศรีราชาชลบุรี พร้อมคณะ พร้อมคณะ
เออพร้อมคณะว่าอันนี้เราพร้อมคณะเด้อจ้าเด้อละกะ เราสิมาวันที่สิบสี่ สิบห้าเพิ่นโฮมเนาะเฮ้ยสิบห้าเพิ่นทอดยายก็ว่าผิดว่าถือก็ อันนี้ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าลงหน้าลงหลัง <laughs> นี่ ยายก็สิทำปลาแดกไว้นี่แหละจ้า <laughs> นี่เด้อจ้าวันนี้ตัวนี้ยายหมักไว้นี่ยายเช็ดปลาแดกนี่เด้อจ้าเด้อไว้นี่กินด้นๆ เออนี่
อุ้ยได้ลิ้นบักหยัก
เออยายยัดเอาไว้ที เออ
มาใส่เป็ดของไปบัดนี้มันผู้มันเต็มได้นี่
นี่จ้า ใครอยากมาเอาในยายก็มาเอาเด้อ
อุ้ยแข็งล่ะพี่น้องเจแดล่ะ
เออ แล้วมากินในยายเด้อปลาแดก มันจะได้กินด้นๆเนาะจ้าหมกยายก็หมกแล้วอันนี้แล้ว วันนี้อู้ยายก็อู้แล้วยายก็เฮ็ดปลาร้า นี่จ้านี่ยายเฮ็ดปลาร้า
มีหอด มีหอดมีหอดเกลือเธอเธอเธอ
นี่นี่ เออเอาได้กิน <laughs> เฮ็ดไปได้กินด้นๆเนาะพี่น้องเนาะอืม ไปเถอะ อันนี้ บุญกฐินเอาไปเอาไปพักให้เพิ่นกินง่ายๆเด้อจ้าเด้ออืม เพิ่นกินง่ายๆเพิ่นมาบุญกฐิน
ใส่ห้ามเด้อพี่น้องไปที่นี่
เอา เอาใส่ห้ำ หมักไว้ จะค่อยมาใส่ก็ได้ใส่เลยก็ได้เด้อจ้านี่ นี่ ใส่ห้ำ เด้อจ้า เพิ่นคั่วก็ได้
แต่ยายบ่ขัว
เออยายบ่คั่วยายใส่แบบนี้เลย เอาใส่ลงมาเถอะ ใส่ให้เข้ากันเด้อจ้าเด้อ
คนให้ห้ามเขาป้าพี่น้อง
ให้ห้ำเขาป้า ให้แข็งกระแดงเลย เออ ติดใจหมดทุกคนแหละ <laughs> ใส่สมก็แซ่บแซ่บเลย
พ่อนั่งยายซ้ำนี่
อืม เอาอีกเอาอีกอืม
อีกหน่อยนึงเนาะ
ห้ำนี่อ่อนโพดเด้นี่นี่ห้ำอ่อนโพดเด้อจ้าเด้อ
พอดี อ่อนและดี
อืม ห้ำเพิ่นเฮ็ดไว้ได้กินโดนๆ
เฮ้ยไม่ใหญ่วันนี่
เออ นี่คนเนี่ยมันเข้ากันดีๆ เอาเข้มแน่ก็แซ่บๆ เอาเฮ็ดโนะๆก็บ่ต้องใส่เกลือหลาย แม่นบ่ตำแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่
เฮ็ดโอเฮ็ดเป็น
เฮ็ดโอเฮ็ดโอนะเฮ็ดโอก็บ่ต้องใส่เกลือหลาย
อืม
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 เอาคนเข้ากันแล้วยายก็สิยัดใส่
ใส่กระปุกแล้วพี่น้อง
กระปุกไว้เด้อจ้าเด้อแล้วก็อัดไว้ ปลาแดกยายเฮ็ดนี่ นี่ได้ ล้างสะอาดเฮ็ดง่ายๆ เด้อจ้านี่ยายเอาแต่ปลาเข็ง <laughs> แฟนคลับเพิ่นมักปลาเข็ง เด้อจ้านี่
ปลาแดกเขาเฮ็ดเขาบ่ได้ใส่ผงชูรสก่อนนะ
บ่
อ๋อ
ปลาแดกบ่เคยใส่ผงชูรส <laughs>
<laughs>
ปลาแดกบ่เคยใส่ผงชูรสก่อนเด้อจ้าเด้อ
<laughs>
เอาใส่มักไว้จังซี่เลยจ้า เปิดให้แน่ โอ้ย เข้ากันแล้วก็ยัดใส่คนนี้เพิ่นก็ตำเอาเด้อจ้าเด้อผู้นี้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นตำแต่ของยายเฮ็ดมักอย่างนี้แหละ
เขาตำเพื่ออะไรคุณแม่
ปลาแดก เขาตำเพื่อให้มันเข้ากัน
อ๋อ
นิ่มนวล
อืม
ตัวนี้ยายก็คั่นกันนิ่มนวล
อ๋อคั่นเอา
เออคั่นเอา
ตัวนี้ยายคน
ตัวนี้ยายคน <laughs>
<laughs>
ทำปลาแดกคือปลาร้านี่ แต่กับปูดองยายก็ทำไว้แล้ว เด้อจ้าแต่ยายมาให้เห็นกับปูดอง ยายก็ทำให้เห็นเด้อจ้าเด้อ
สูตรยายจาไมก้าพาม่วน
อืม แซ่บแซ่บ ระเบิดไปเลย แล้วตู้ปลาแดกปลาเข็ง นี่ยายเห็นแล้วแล้วอุ้ยเดะ <laughs> ใส่พริกใส่ถือ นี่จ้านี่ นี่มักไว้ เอาไปมกกระแสบด้วยจ้าเด้อนี่ เดือนสองเดือนนี่มกแซ่บมันนี่ นี่ยาย แล้วแล้วปลาแดกปลาเข็งเลยจ้า สองปุกนี่เลยจ้าเด้อนี่
สองปุกพันใช่ไหม
เออ ไม่ไม่ได้ขาย อืมแล้วพี่น้องแฟนคลับทุกผู้ทุกคนมาเอาได้เลย อืม ตัวนี้ก็ ปลาคอ
ของตาทอง
ปลาคอตาทองมักปลาคอ <laughs> เออนี่ยายก็จะมักปลาคอด้วยจ้านี่
ยุมยุม ยุมยุมเอาเองเด้อ
ปลาเดี๋ยวปลาคอกระแซบด้วยจ้านี่เอาปลาคอต่างหากด้วยจ้าเด้อ
ยุมเอาเองเด้อ ยุมเอายุมเอาเองเด้อห้าม
อืม ห้ามยายก็สิยมเอาเอง
เออ
นี่ปลาเดี๋ยวปลาคอด้วยจ้า ยายก็เฮ็ดปลาเดี๋ยวปลาคอ เอาไว้ในนี้ก่อนยายจะเอาปลาเดี๋ยวไปทิ้ง อันนี้เดือนสองเดือนกินได้ กินได้เฮาก็กินสุกเฮาหมกเอาเฮาอันนี้เอาแม่นบ่เอาไว้เป็นปีก็บ่เสีย นี่ นี่ตัวนี้ปลาเดียวปลาคอนี่ ปลาเดียวปลาคอนี่ หมก แซ่บแซ่บกินกับข้าวเหนียวพี่น้องนี่ปลาเดียวปลาคอนี่ ใส่กับข้าวเหนียว
จำเป๊ะ จำเป๊ะ
จำ จำเป๊ะแล้วก็หมกพี่น้องแซ่บมามาเด้อมาเอานี่ยายเด้อยายเฮ็ดไว้เด้นี่ อืมบ่ได้มักปลาเด็กปลาคอ พี่น้อง แฟนคลับทุกผู้ทุกคนนี่ นี่แหละ ปลาเด็กยายมื้อนี้ มื้อนี้ยายหามาต้องมาทำ อืม นี่ แล้วก็มักไว้ เอาไว้ทะมก ถ้าพักแซ่บแซ่บแซ่บด้วยปลาเด็กปลาคอนี่ เนื้อหลาย ปลาเดี๋ยวปลาคอเนื้อหลายเด้อพี่น้องเด้อได้สามปุกเลย นี่หามากอะมกอันนี้ เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องแต่ที่บ่ให้เห็นตัวนี้ยายให้เห็น สูตรเฮ็ดจังไดจังได เริ่มแรกหมักเกลือ เริ่มแรกล้างสะอาดแล้วก็มาหมักเกลือ ไว้มือหนึ่ง นี่เด้อกระสอบคลิปยายเฮ็ดปลาแดกบ้านๆกะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยายขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์จะยายด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้า สวัสดีจ้า เฮ็ดปลาเฮ็ดปลาร้าแซ่บๆไปเลยจ้า
สวัสดีครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคน เด้อจ้าเด้อแพงครับ คอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เลยจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ <laughs>